สวัสดีเมนูผัดกะเพราจ้า เจอกันกับพี่น้ำอีกแล้ว วันนี้เมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่นะคะ แซ่บๆนะคะ วันนี้เดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะคะ กับข้าววันนี้ทานด้วยกันเด้อแซ่บๆอีหลี ตอนนี้ก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องในไก่สับค่ะ เอาไปหั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกก็ตำกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วกับใบกะเพราค่ะ เดี๋ยวมาลงมือกันเลยนะคะ ตั้งน้ำมันเรียบร้อยแล้วใส่พริกลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะผัดพริกให้หอมๆก่อนนะคะ พริกหอมได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะใส่เครื่องในลงไปเลยนะคะ โอ้ เอาแบบเมนูอาหารจานเล็กๆ ทานคน <coughs> อร่อยแน่นอนเลยค่ะ ผัดกะเพราเครื่องในค่ะแซ่บๆ ไม่ต้องจานใหญ่หรอกค่ะ ตอนนี้ก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะให้สุก ไม่ต้องผัดเยอะจานเล็กๆก็พอ <laughs> แค่พอกิน เดี๋ยวให้สุกแล้วจะมาปรุงเครื่องค่ะ เมนูอาหารจานเล็กๆ ทำให้รสชาติแซ่บๆนะ ตามใจฉัน เดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำ ให้แห้งก่อน ให้น้ำขาวก็แห้งก่อน แล้วก็เติมน้ำปรุงเครื่องเนาะ นี่เริ่มปรุงเครื่องแล้วนะคะ ใส่รสดีลงไปจ้า ตามใจที่คนชอบอร่อยชอบรสเข้มข้นนะคะ ด้วยนี่ผงปรุงรส แล้วก็ น้ำตาล พี่น้ำชอบทานออกหวานๆนิดนึง ก็แตะน้ำตาลลงไป แล้วก็ซอสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็ซอสหอยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมนูทำง่ายๆค่ะ อันนี้ทำเอง เมนูตามใจฉันแบบอร่อยอร่อย อันนี้ก็น่าทานเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิมได้ที่แล้ว น่าทานจ้า แซ่บๆพอดีเลยรสชาติ รอใส่ใบกะเพรา นี่ก็สุกแล้วค่ะ จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่ใบกะเพราเพิ่มความหอมอร่อยอร่อยนี่แหละเขาเรียกว่าผัดกะเพรา ผัดกะเพราโคราชแซ่บๆจ้า ตาก็น่าทานอยู่นะคะเนี่ย ก็แซ่บอยู่ดอกเนาะ เดี๋ยวให้กะเพราออกกลิ่นหอมๆสักหน่อยแล้วก็จะ มาปิดแก๊สแล้วตักใส่จานนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดกะเพราน่าทานวันนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่จานแล้วค่ะ วันนี้ทานข้าวด้วยกันนะคะ กับพี่น้ำดั้มซิ่ง ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ที่มารับชมเป็นกำลังใจด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ